เราแบบ
เราก็เอาไอ้ปกติ
เหมือนแค่เราอยากฟังเฉยๆอะค่ะ
พัฒนาให้เป็นศูนย์ขึ้นไปใช่
แต่ถามว่าจะให้แพทแบบ มากกว่านี้มันคงไม่ได้แล้วเนาะ
นะ ฝากนิตยสารวอนให้กับสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติในวันนี้
คือคนเรามันก็ มันเรียนรู้แล้วมันก็ต้องจดจำ
ค่ะ ยังไงก็เป็นสื่อน้องใหม่แล้วก็
แต่อย่างของแพทอะแพทไม่อยากให้ใครไปว่าเขานะ
แอมก็ขอให้
คือเพราะตัวแพทเองแพทก็ยังไม่รู้เหตุผลว่า
สื่อเนี่ยเข้าไปอยู่ในทุกคนนะคะ
เพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนี้
ก็
เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาเพียงแต่ว่าวันนี้แพทไม่รู้แค่นั้นเอง
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมากค่ะบก. นิตยสาร
ได้
ของเราในวันนี้นะคะ
ติดต่อไปทางพี่แอฟหรือพี่สงกรานต์หรือยัง
น้องแอมนั่นเองค่ะและในวันนี้เรามีแขกผู้มีเกียรตินะคะที่จะมามอบดอกไม้แสดงความยินดีด้วยค่ะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้บริหาร
ไม่มีค่ะ แพทถือว่า มันเป็นเรื่องของคนสองคน ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุย
เรียกว่าเราก็ไม่ได้ถามถึง
กรีนโฮเทลค่ะ
ไม่ถาม
ใช่ป่ะคะ
Marketing Media Executive ค่ะโรงแรมกรีนโฮเทล
แพทแล้วหยุดตามหาไหมลูกตอนนี้
หยุดแล้วค่ะ
กรุงเทพและวีวิลล่าหัวหินนะคะคุณนันทกรแซ่จางค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
คือจริงๆแล้วอย่าพูดว่าตามหาจริงๆแล้วแพทไม่ได้อยากจะตามหาเขาหรืออยากจะเจอเขานะคะแพทแค่อยาก รู้เหตุผลเอางี้ดีกว่าแค่นั้นเอง
คือถ้ามีโอกาส
ก็ถ้าเกิดเขามาบอกเหตุผลไปทุกอย่างก็จบ
จบเลย
แต่ตอนนี้ไม่ติดต่อมาไม่บอกก็ไม่จบแล้วไม่จบแล้ว
ไม่ฟังแล้ว ก็บอกไปเลยว่าไม่เป็นไรจบแล้วค่ะมัน
ณตอนนี้เรียกว่า
คือ
และในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญผู้
เลิกเลยใช่ป่ะคะ
เลิกค่ะ
บริหารวียูก่อน
คือถ้ามีโอกาสเรา
แต่
นะคะ
อยากรู้เหตุผลไหมคะว่า
พี่ไว้เชิญอยู่ก่อนนะคะและขอเรียนเชิญผู้บริหารเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะคุณองอาจเลิศกมลสุขเลิศกมลนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด
ถึงวันใดวันหนึ่งแพทเชื่อว่า ความเป็นเพื่อนเรายังมีแน่นอน ไม่ว่าเหตุผลเขาจะมีเหตุผลอะไร แพท
แ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ยินดี
ต่ช่วงนี้ก็ยังมีคนเห็นเขาอยู่นะยังไปมาแถวๆนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอะไร
นะคะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
แต่แพทไม่เคยเห็นเขาเลย
แพท
ไม่เคยเจอเลย
อย่าไปคิดถึงอนาคตเลยค่ะ
แพทก็ได้ตาม
แพทไม่รู้จริงๆว่าเอานะตอนนี้เลิกกันมาเลิกคุยกันมาเนี่ยจะเดือนหนึ่งแล้วนะคะ แพทยังหาเหตุผลกับการ เลิกคุยกันครั้งนี้ไม่ได้เลยแล้วแพทก็เลยไม่หวังว่าจะไปหาเหตุผลอะไรที่เขาจะกลับมาคุยกับเราแต่ถ้าวันหนึ่งเราบังเอิญต้องเจอกัน
โอเคค่ะ
แพทยินดี
คือก่อนหน้านี้เราก็คุยกันดีใช่ไหมพี่แพท
เรียบร้อยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณผู้บริหารนะคะ
เราไม่มี
แล้วเพื่อนเราที่รู้จักเขาก็ไม่มีการไม่บอก
ทั้งสองท่านได้เลยน้องเพชรขอบคุณมากมากนะคะ
คืองี้เพื่อนกลุ่มแพทกับกลุ่มเขาเนี่ย
เอาละค่ะวันนี้เราได้คุยกันไปแล้วว่า
มันไม่ได้สนิทกันถึงขนาดโทรกันทุกเรื่อง
บก.เปิดใจอีกแล้วนะคะว่าควรให้ความสนใจนะคะแล้วก็มี feedback เป็นอย่างดีสำหรับนิตยสาร
แล้วตัวแพทเองก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของคนสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา
วอนนั่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะลองไปอ่านแล้วนะคะว่าคอลัมน์ที่ว่า
ไม่รู้จักจะคุยกันเองอ่ะ แพทรู้สึกว่าแพทไม่อยากดึงใครเข้ามาแบบเพื่อจะช่วยแพทเรื่องตรงนี้เลยแพทรู้สึกว่า
เด็ดจริงๆเนี่ยอย่างที่บก.
ไม่เห็นเป็นไรเลย
confirm นี่เป็นอย่างไรนะคะก็ต้องลองไปเปิดดูกันแล้วกันนะคะเอาละค่ะอันนี้แอบกระซิบนะคะ
ไม่คุยก็คือไม่คุยแต่แค่อยากรู้เหตุผล ไม่ให้ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า
เราพี่นักข่าวสื่อมวลชนเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จรีบกลับมานะคะเพราะเดี๋ยวจะมีแฟชั่นโชว์นะคะ
วันใดที่เราพร้อมหรือว่าวันใดที่เรากลับมาเจอกันโดยบังเอิญ ก็ขอให้เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เอาละค่ะและตอนนี้
แต่ช่วงนี้ยังมีเพื่อนๆของเรา
ก่อนที่จะไปชมแฟชั่นโชว์ไฮไลท์ของเรานะคะ
มาแจ้งข้อมูลไหมว่า พบเจอตรงนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เนี่ยเรามีวงดนตรีที่เราเรียกว่า string quintet นั่นเอง Normally quartet นะคะ4 ชิ้นแต่ quintet เนี่ยคือมี 5ชิ้นด้วยกัน
เอาตรงๆก็ พอมีบ้างนะคะเอาตรงๆเลยคือ คนเคยไปไหนมา ไหนด้วยกันคนรู้จักกัน เพื่อนเราก็เห็นเพื่อนเขาก็เห็น หรือแม้แต่คนนอกก็เห็น
วันนี้มาเล่นเพลงในตอนเปิดกันมาแล้วเรียบร้อยแต่วันนี้มีเพลงพิเศษอีกหนึ่งเพลงถือว่าเป็นตัวแทนของนิตยสารวอนก็ได้ค่ะเพราะว่าความหมายของเพลงนั้นดีจริงๆเพลงนี้เป็นบทเพลงที่ให้กำลังใจในการก้าวข้ามผ่าน
มันก็มีบ้างที่ อาจจะมี วันนั้นคือเขาไม่ได้พูดในเชิงว่า เห็นในแง่ไม่ดีเขาพูดในเชิงว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราแบบ เลิกคุยกันแล้วเขาก็เหมือนพูดขึ้นมาเฉยๆว่าเอ้ย ไม่ เห็นเลย วันนั้นเจอนะ
อุปสรรคปัญหา
อะไรอย่างเงี้ยไปไหนกันล่ะอะไรอย่างเงี้ย
และนำไปสู่ความสำเร็จได้
แพทก็จ ก่อนหน้านี้
ว่า
เราเสีย self ไหมสำหรับเหตุการณ์นี้ทำให้เราเสีย self ไหม
ถึงแม้ว่าผู้หญิงเราจะอกหักขนาดไหน
สองครั้งแล้ว
หรือว่าจะเจอความ
อย่าเรียกว่าเสีย
ด้วย
ทุกข์ขนาดไหน
เซลล์ดีกว่าเรียกว่า
เจอผู้ชายไม่ใช่ขนาดไหนเราก็ต้อง
คนเราคุยกันมา
ลุกขึ้นมา
มันก็
และยืนด้วยขาของตัวเองพร้อมกับเดินหน้าต่อไปนะคะ
มีความ ผูกพันกันบ้าง อยู่ดีๆไปถามว่าเสียใจไหมดีกว่า
บทเพลงเพลงนี้ค่ะจะถูกถ่ายทอดโดยวง
มันเป็นความเสียใจมากกว่าความเสียเซลล์
สตริงควินเต็ตของเรานะคะ
เพราะถามว่า
ถ้าพร้อมแล้วค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบทเพลง Set Fire to the Rain ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าแพ ทเลิกคุยกับเขาไป แล้วกลายเป็นว่าแพท หลุดจากวงโคจรเหมือนแบบ ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูง ไม่มีคนคุยด้วย มันไม่ถึงขนาดนั้น
เหมือนมีข่าวว่าก่อนหน้านี้คุณแม่
ไม่โกรธ
เหมือนมีข่าวว่าก่อนหน้านี้คุณแม่ทางเขาอะเขาไม่ค่อยปลื้มแพทมันเกี่ยวด้วยหรือเปล่าคิดว่า
เหมือนมีก่อน
อันเนี้ยแพทบอกเลยว่าไม่น่าเกี่ยว เพราะว่าล่าสุดเลยยังทำบุญด้วยกันอยู่เลยค่ะ
กับคุณแม่เขาใช่ไหมคะ
กับทางครอบครัวเลยค่ะ
แค่ตอนนี้ถือว่าตัดใจแล้วไหม
ตัดใจแล้วค่ะ
ทำให้เราคิดไหมว่าเหมือนก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อะไรหรือ
ถ้าสภาพจิตใจตอนนี้เป็น
คิดค่ะ
นิสัยอะไรที่มันไม่เข้ากัน
ก็อย่างแรกแพท เขาเรียกว่าอะไรอยากคุยกับเพื่อนก่อนเนาะเพื่อนก็ให้กลับมาคิดกับตัวเองก่อนว่า ทำไมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแพทจะส่วนใหญ่จะโทษตัวเองก่อนอยู่แล้วว่าเราไม่ดีตรงไหนแต่ถ้าเราคิดว่าเราทำดีแล้วอ่ะ มันคงไม่ใช่ของกันและกันจริงๆ
อย่างนี้ต้องไปแจ้งหาบุคคลสูญหายไหมคะ
ไม่ต้องแจ้งแล้วค่ะ รุ่นนี้แล้วปล่อยลืม
มีคนใหม่เข้ามายังแพทมีหนุ่มคนใหม่เข้ามายังรู้ว่าเราโสดแล้วประกาศซะขนาดนี้แล้ว
แพทยังไม่ จะถามว่ามีไหมบอกเลยว่ามีค่ะ แต่ว่า แพ
เรายังไม่เรียกมาตัว
ทเหนื่อย เหนื่อย
ให้แบบใช้ช่องทางนี้ตามหาเลยแล้วกันค่ะ
ไม่ตามแล้วค่ะ
ไม่ตามแล้วทิ้งแล้ว
ตามถ้าจะตามตอนนี้ตามหาคนใหม่ค่ะ
ประกาศโสดหน่อยดิ ประกาศนิดนึง
โสดค่ะ ตอนนี้โสดสนิทนะคะ
แม่จ๋า
พร้อมเปิดใจรับคนใหม่แล้วใช่ไหมคะ
วางใบสมัครได้เลยค่ะ
แม่จ๋าเราเหนื่อยไหมเหมือนเราอาจจะแบบไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักหลาย
ก็อย่างที่บอกตอนนี้ใครเข้ามาแพทบอกเลยว่าเป็นเพื่อนก่อนเนาะ เหนื่อยจริงๆค่ะเหนื่อยเหนื่อยแบบ คือ เหมือนแบบงานก็เหนื่อยอยู่แล้ว ถ้าอะไรที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางก็ปล่อยมันไปก่อน เรามาลุยไอ้ตรงที่มันเข้าที่เข้าทางแล้วดีกว่า